มาอ่าเวอร์ชันภาษาจีนยิ่งหนักเลยเป็น question mark อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะไม่เพี้ยนละ มันก็จะเป็นตัวอักษรภาษาจีนมาละ แล้วก็เมนูภาษาอังกฤษก็มาครบนะครับงั้นสังเกตว่าเราจะหาเมนูจีนตรงไหนก็ได้ Fardrive นะครับซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการจูนผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ เข้าไปดูในส่วนของนี้ motoev dot net slash download นะครับ MotoEV Fardrive แล้วก็ slash pc สมมติในนี้จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ถ้าเกิดบางคนที่ใช้เอ่อ driver แล้วมันไม่ขึ้นให้ลงตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วยก็คือ ยู เอส บี นะครับ สองสามสอง โดยปกติจะใช้ตัวเวอร์ชันล่าสุดจะมีเวอร์ชันจีนก็คือเป็น MotoEV slash cn เนี่ยครับก็กด save save link as มาผมแปะไว้ที่ดาวเดสก์ท็อปก่อนเลยปั๊บต่อด้วยตัวที่เวอร์ชันล่าสุดของภาษาอังกฤษก็จะเป็น หนึ่งห้าหนึ่ง save ลงมาอ่าเดี๋ยวผมจะได้ไฟล์มาตามนี้นะ เดี๋ยวรอโหลดเสร็จก่อน โอเค พอโหลดเสร็จจะได้ไฟล์ตามนี้มานะครับ สองตัว ทีนี้พอโหลดมาปุ๊บเนี่ยอ่ะดูก่อนแล้วกัน สมมุติเปิดไปที่เวอร์ชันของภาษาอังกฤษ โอเค ก็ run anyway ไปครับ พอกด run เสร็จมันก็จะถามขออนุญาตนู่นนี่นั่นก็ให้เขา run ไป พอ run เสร็จขึ้นมาปั๊บ จะเจอหน้าจออย่างนี้ อ่ะซูมเข้ามาดูได้ไหม มันจะเป็นตัวอักษรเนี่ยสระอะยอยักษ์อะไรก็ไม่รู้ต่อด้วย question mark อันนี้จะเป็นสองปัญหาอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็เห็นสังเกตเห็นว่ามันจะมีเมนูเป็นภาษาอังกฤษมาเลย แต่พอเปิดเป็นเวอร์ชันภาษาจีน เวอร์ชันภาษาจีนก็จะเป็นอย่างนี้ ดึงขึ้นมา อ่าเวอร์ชันภาษาจีนยิ่งหนักเลย เป็น question mark อย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้แก้ยังไง แก้สองอย่าง เอ่อ เริ่มจากมันจะมีสองปัญหาในเรื่องเดียว ก็คือปัญหาที่หนึ่งก็คือปัญหาที่เป็นตัวอักษรก่อนละกันผมเอาตัวอักษรนี่แก้ปัญหาเรื่องตัวอักษรก่อน ไปที่ start นะครับ แล้วก็ search หาปั๊บ แล้วก็พิมพ์หาคำว่า region regional setting ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าจอนี้มา มันอยู่ในหมวดที่เป็น time language อะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีมุมขวาบนตรงนี้ relate additional time regional setting อย่างนี้นะครับ ก็กดตรงนี้ขึ้นมาครับ แล้วจะมาตรงนี้อีก กด change date time ตรงนี้นะครับ ไปที่ administrative ไอ้ตรงเมื่อกี้เหตุผลที่มันขึ้นเป็นตัวอักษรยึกยือ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Unicode ครับ ตอนนี้ Unicode มันเป็น English นะครับ เราก็ต้องปรับเขาให้เขาเป็น Chinese เป็น Chinese ที่เป็น Simplify China อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ตอบโอเคไป ย้ำนะครับว่าอย่าไปติ๊กไอ้ตรงนี้นะ Beta use Unicode for ยู ที เอฟ แปด เนี่ย อันเนี้ยบางทีมัน work บางทีไม่ work ให้ให้ให้ปล่อยว่างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกภาษาจีนแล้วกดโอเค ถ้ามันจะ work เนี่ย คือมันจะบอกให้ restart เครื่องเลย เพราะมันจะเปลี่ยนการ encode ตัวอักษรทั้งหมดของโปรแกรมครับ แล้วมันจะเครื่องจะให้ restart นะครับ โอเค ก็กดปุ่ม restart ไป อ่ะ มานี่ครับ เมื่อกี้นี้เราที่เราลองกันสังเกตว่าไอ้ตัวนี้ยังขึ้นสระอะนี่อยู่นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเปลี่ยนแล้ว เห็นไหม มันกลายเป็นภาษาจีนแล้ว ซึ่งแน่นอนถ้าอยากจะแปลภาษาจีนก็ใช้แอป Google Translate แปลเอา ตอนนี้เราจะมาลองแก้ไอ้ตัวที่เป็น question mark นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวอักษรที่มันมันถอดรหัสมาไม่ตรงนะครับ เราก็ไป search เหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์ว่า region setting เนี่ยนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ regional format ตรงนี้ละ ตอนนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่ เราก็ปรับตัวนี้เป็นภาษาจีน ก็เลื่อนไปที่ Chinese Simplify China นี่นะครับ แล้วก็ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ว่าอย่างนั้นครับไม่แน่ใจว่าเปิดตรงนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะต้องต้องบูตเครื่องรอบหนึ่งหรือเปล่า ลองดูก่อน อ่า มาแล้วเห็นไหม คราวนี้ครบแล้ว ก็คือเปลี่ยน สอง จุดนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนตอนแรกไอ้ถ้าเปลี่ยน local เนี่ย มันจะต้อง reboot แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแค่ display language ตรงนี้มันไม่ต้อง มันก็จะขึ้นภาษาจีนครบแล้ว งั้นสังเกตว่าเราจะหาเมนูจีนตรงไหนก็ได้ ก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นตรงไปตรงมา ส่วนภาษาอังกฤษเวอร์ชันภาษาอังกฤษถ้าเปิดมาเนี่ย ตอนแรกมันจะขึ้นในตรงนี้เป็นเพี้ยนใช่ไหมเนี่ยมันก็จะไม่เพี้ยนละ มันก็จะเป็นตัวอักษรภาษาจีนมาแล้ว แล้วก็เมนูภาษาอังกฤษก็มาครบนะครับ เมนูภาษาอังกฤษก็มาครบเรียบร้อยเลย แล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดโปรแกรมเล่นกันอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวสมมติเราไปดู ตรงนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นตัวปลืบประหลาดประหลาดยืดยืดตอนนี้เป็นภาษาจีนแล้ว ก็ไป translate เอาเองนะครับ controller type ก็ชัดเจนตัวเลข โอเค เรียบร้อยครับ